สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง rabbitdrinks นะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำเมนูหวานๆกันค่ะ เป็นเมนูนมชมพูสตรอเบอรี่เลิฟเวอร์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ น้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟงค่ะ น้ำแดงเฮลบูบอยค่ะ นมสด และก็นมข้นหวานนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใช้มีเท่านี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะนำสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ ประมาณ 4 ลูกค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอเราได้เนื้อสตรอเบอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่แก้วค่ะ ตามด้วยน้ำสตรอเบอรี่นะคะ เราจะใช้ปริมาณน้ำสตรอเบอรี่อยู่ที่ 20 ml ค่ะ เราก็จะเทราดไปบนสตรอเบอรี่เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำในส่วนของนมกันค่ะ เราจะใช้นมสดนะคะอยู่ที่ 100 ml ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ สำหรับนมข้นหวานเราจะใช้อยู่ที่ 25 ml ค่ะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแยกไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของนมชมพูกันนะคะ เราจะใช้นมสดอยู่ที่ 75 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำแดงเฮลบูบอยนะคะ เราจะใช้น้ำแดงเฮลบูบอยอยู่ที่ 15 ml ค่ะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเราได้ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเทใส่แก้วกันค่ะ เราจะเทในส่วนของนมสดเข้าไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ตามด้วยในส่วนของนมชมพูนะคะ พอเราเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งด้วยวิปครีมค่ะ เราใช้เป็นวิปครีมสำเร็จรูปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ด้านบนนะคะ ได้แล้วนะคะ เครื่องดื่มสำหรับวัน valentine สวยๆแก้วนี้ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนมชมพูสตรอเบอรี่เลเวอร์นะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่นอกจากมีความหอมของนมสดนะคะ มีความอร่อยของน้ำเฮลซ์บลูบอยแล้วนะคะ ก็ยังมีความเปรี้ยวของน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็เนื้อสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับเดือนแห่งความรักเดือนนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย Rabbit Drinks ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ